สวัสดีจ้า เจอกันเสมอจันทร์คือเก่าจ้าเมื่อนี้จะมาตลาด สตึกเพราะว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองสตึกนี่อยู่ห่างจาก อำเภอของเสมอจันทร์ประมาณ18 กิโลนี่แหละจ้า เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองที่เจริญไผๆเขาก็มาเมืองสตึกอำเภอสตึกใกล้กับอำเภอชุมพลบุรีจ้า เป็นเมืองที่ใหญ่ตามเสมอจันทร์ไปเบิ่งเลยจ้า ต้องใส่ผ้าปิดจมูกเพื่อป้องกัน COVID-19 นำด้วยจ้า
It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you.
อาคารผู้โดยสารของเพิ่นก็เป็นสถานที่แบบไม้โบราณจ้า เป็นไม้แบบนี้ไม้แบบโบราณ อีสานบ้านนอกบ้านนาเฮาจ้า กะ เป็นเสน่ห์สิ่งแวดล้อมของเมืองสตึก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์จ้านี่ก็เป็นสถานที่จอดจ้าจะพายางไปเลยจ้า
สวมหน้ากากอนามัย รถจอดแน่นเลย ไปไหนก็ตามนะครับ คนเยอะแบบนี้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ อย่างน้อยที่สุดถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรขึ้นมาก็จะ
ตลาดเมืองสตึกนะจ้า ตลาดเพิ่นทั้งนี้ ของกินก็แซ่บๆนะจ้านี่ มีมากมายผลไม้
อืม
นี่จ้านี่ อันนี้ก็เข้ามาข้างในเลยเด้อจ้าของเมืองสตึกของตลาดสตึกเพิ่นสถานที่ขายของมากมายข้างในนี่จ้าจะพาไปเบิ่งพร้อมกันเลยจ้า
ปิดจมูกไหม
นี่สายสร้อยเลยจ้ะทางพี่ สถานการณ์ตอนนี้ก็เงียบเหงาเด้อจ้าลูกค้าก็บ่ค่อยหลายคือก่อนช่วงโควิดจ้าตามมาเลยจ้า ตลาดต้องตลาดสดของกินมากมาย สถานการณ์ตอนนี้ก็คนก็บ่ค่อยหลายจ้า เครื่องกินของหยังต่างๆนานา พวกของแบบนี้ก็มีแต่ของดีๆจ้าหัวหอมใหญ่ นี่จ้า คนช่วงนี้นะบ่ค่อยหลายจ้ะว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิด นี่จ้ะกระทุ่มกระเทียมเพิ่นห่อไว้ เรียบร้อยเลยจ้า ผมรู้ว่าจะเป็นของว่องของหวานแต่ก็มีขนมพวกนี้จ้า ความเจริญของอีสานบ้านเฮาอำเภอสตึกเนาะคุณป้าเนาะ
จ้า ขายยากค่ะ
ขายยากสุดสถานการณ์โควิดเนาะไปก็ต้องป้องกันตัวเจ้าของคือกันเนี่ยว่า
จ้ะ
อย่าให้ไปติดคนอื่นอย่าว่าคนอื่นมาติดเฮาเถอะ มาเลยจ้า ยังมองเพียงหมูก็เงียบไปเบิดจ้ะ สถานการณ์ พอขาดรอก็หายพอขายตัวมัน
หาย เมิดบ่มีแนวใครว่ามันเกี่ยงตู้เลยบ่
เฮ้ คนอุดหนุนหลายบ่
แม่น
โอ้ขอยเข้าใจ
ของก็บ่มาส่งรอก็รอโรงงานเปิด
เขา อ๋อ
อันนี้ก็เลยหยุด
เข้าใจผิดนะจ๊ะขายของดีนะจ๊ะบ่แม่นว่าโควิดขายของบ่ดีเด้อ
จ้า
ขายของดีเนาะ
ขายดีดีแม่นคนหลายต่างหาก
คนหลายแม่นบ่จ๊ะ
แม่นหลายกว่าปีกายอีก
อ๋อ ข่อยเข้าใจผิดตัวนี้ข่อยว่าบ่ค่อยมีคนซื้อของบ่แม่นตัว
อุ้ย
เขาขายของจนหมดจ้าจนบ่มีจนบ่เหลือเลย
เบิ่งหมูเจ้านี่12ตัวก็เบิด
หมดจ้า
เออ
อ๋อแป้นเนาะ
มีเหลือแต่ไก่นั่น
เหลือแต่ไก่เนาะขายของดีแม่นบ่จ๊ะ
จ้า
ข่อยเข้าใจคือว่า
แต่ว่ามือนี้คนเริ่มห่างๆเขากลับเริ่มทยอยกลับแล้ว
อ๋อ คนเขาก็เริ่มห่างเริ่มครับพ่อค้าเพิ่นกัน
หมู่บ้านมื้อก่อนจะมาบ่มีหนทางสิเดิน
อ๋อ เข้าใจถือกันเนาะ
จ้า
เพื่อเขาว่าเขาไปบอกความเพิ่มพิษนะ
แม่น
ขายของดีจนบ่เหลือเด้อจ้าอีกร้านค้า ผู้บ่าวคนรอจ้าข่อยก็มาซื้อบ่อยๆ เพิ่นขายจนเหมิดจนแป้นเลยจ้าเพราะว่าแม่ค้าเพิ่นได้เว้าให้ข่อยได้ฮู้จ้าที่จริงข่อยว่าบ่มีคนบ่แม่นเพิ่นขายแต่มื้อวาน เนี่ยเพิ่นขายจนเกลี้ยงเลยจ้ามื้อนี้ก็เลยเงียบเหงาแหน่จ้าน้อยจ้าตามมาเลยจ้า สถานการณ์ตามมาเลยจ้า ของกงของกิน มีมากมายเมืองสตึกเมืองแห่งความเจริญ อยากได้อีหยังก็ได้ อยากได้อีหยังก็ได้มีทุกอย่างเมืองสตึกเป็นเมืองที่เจริญนะจ้า นั่น ก็ยอมรับอยู่ของขายแม่ค้าเพิ่นก็บอกให้ฟังว่าของมื้อวานนี่คนมาหลายแห้งจนบ่มีหม่องสิย่างแม่นบ่จ๊ะ เพิ่นว่าจังซั่น บ่มีหม่องย่างเลยแถวนี้แต่มื้อนี้เพิ่นคนกลับกรุงเทพเพิ่นก็เลยเหลือน้อยถอยลงไปจ้า มีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เฮาต้องการจ้า ตามมาแถวนี้เดี๋ยวจะมีอาหารการกินมากมายจ้ามิมก็มีแล้วจ้ามิมของแท้ นี่ มิมของแท้เลยจ้า ยังมีโต๊ะมิมอยู่น้ำจ้า สถานที่เพิ่นขายของดี ขายของดีกว่าจากเมื่อวาน
จะเป็นก็คือซอยกับสิ่งนี้ถึงพวกเรา ดีกว่านี้อีก ดีกว่านี้อีก
จ้าเพิ่นบอกถูกต้อง
ถ้ามีคนสวย มาช่วยนะ
จ้าแต่ซื้ออยู่จ้า
ซื้อโลดจะให้อยากขาย
ให้ทำเอาอย่างนี้ก็คือตอนนี้เพิ่นเลยแหละเนาะ
จ้า เดือกเลยจ้า
ซอยซื้อเพิ่นก่อนเพิ่นว่าจะคอยซื้อ
จ้า
ตอนนี้ก็สิขายดีกว่าเก่าอีกจ้าเพิ่นว่าจังซั่น
ซื้อเลยจ้า
จ้า เพราะว่าสิได้ขายดีกว่าเก่า ขนาดคอยซื้อมาจากกรุงเทพฯเลยนี่คอยเห็นเหล้ามันออกคอยตัวเขาก็เริ่มจะไปรายการตัว แม่กาเอ้ยก็ซื้อของมาหลายเหรอแต่ว่าเจ้าย่องคอยก็เอา
เจ้าจะได้ใจง่ายไม่ค่ะแท้
จ้า
เห็นคนงามบ่ได้ได้ไหมค่ะ
บักฮุ่งเด้อจ้านี่ เจ้าไข่แมง
ไม่ค่ะเห็นคนงามบ่ได้ใจแตกเลย ลดแล้วจ้า พริกไม่เอาบ่
พริกมีแล้วจ้ามีพริกแดงด้วยใช่ไหม
ใช่ มีขี้หนูด้วยนะ
อุดหนุนแม่ค้าแล้วเด้อจ้าเมื่อกี้เราบอกว่าขันอยาก ที่ว่าขายดีคนที่ขายซื้อแล้วอีกเขาก็เลยซื้อแล้วอีกจ้า ตามมาเลยจ้า อันนี้กับปลายังมีชีวิตอยู่
Rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know.
จ้า อันนี้ก็เสมอจังก็จะซื้อป้าได้จ้าโต๊ะเท่าไหร่จ้า โต๊ะละ70เอา2โต๊ะจ้าเอาไปหนึ่งนะจ้า จ้ากับมื้อนี้ก็เจอกันเมื่อมวนแล้วจ้ามาตลาดสดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์มีปลา
30 บาทจ้า
ปลาหลายตัวละ70 บาทก็บ่แพงจ้าตัวใหญ่ๆมาเลยจ้า จ้าแล้วเจอกันคลิปหน้าได้จ้าม่วนๆไม่แต่ม่วนครับเจ้าก็ไปอยู่ไกลๆแม่ค้าดีกว่าเนาะไปเช็คจบกันเล่าดีกว่า ขออนุญาตได้จ้า
จ้า
ช่องยูทูบ
ค่ะ
จ้า เจอกันคลิปหน้าได้จ้า มวนมวนไม่แต่มวนก็มวนจ้าบ๊ายบายเลยจ้าสวัสดีค่ะ